อันนี้มาผมเลยพี่น้อง ในติ๊กต็อกไม่เห็นมาผมนี่ นี่แล้วคนนี้แหละมาผม วันนี้มาพาบ้านใครวะ
บ้านรากัน
บ้านรากันเนาะ
บ้านกรือ
บ้านกรือ บ้านกรือ แต่มันบ้านเราก็ภาษาไทยเรียกว่าบ้านรากัน ไม่รู้บ้านพี่น้องก็เรียกพรือเนาะ แต่บ้านเราเรียกรากัน อันนี้รากันมางามเลยคนนี้ FC ติ๊กต็อกกันละนี่คนนี้ ชื่อติ๊กต็อกไรวะเติ้น
อาสากะปูเล่า
อาสากะปูเล่าครับ วันนี้แนะนำหนมอะไรวะเด็กเดียว ที่นี่เขาเรียกหนมเปาเจเนาะ
หนมเปาเจ
หนมเปาเจพี่น้อง นี่บ้านพี่น้องยังไม่ปันนี่ นี่บางซานี่ ที่นี่เขาเรียกหนมเปาเจพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ หนมเปาเจ นี่ นี่ ตาหน่อยนี่ นี่แหละนี่ นี่ นี่สังขยาเลยทีละ มันคล้ายๆ เลยหนมเปาแล้ว นิ่ม ถ้ากิน
ไม่มาที
ไม่อยากขึ้นที
เราบอกกันได้ว่าสุดเบ